พี่น้องคลิปนี้ยายสิพามาคั่นส้มหน่อไม้ใส่หนังหมู
คั้นส้มหน่อไม้ใส่หนังหมูจ้า อันนี้หน่อไม้เราต้มแล้วเด้อพี่น้อง ต้ม ต้มแล้วเราปล่อยให้เย็นแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำเราก็เอามา นี่มีเกลือ มีกระเทียม มีชูรส แล้วก็นี่จ้าหนังหมู แล้วก็ข้าว ข้าวเหนียวเราแช่น้ำ มีใส่บักพริกพร้อมจ้า คั้นคือส้มหมูนี่ล่ะพี่น้อง ยายเลากำลังสิคั้น คั้นบ่หลายคั้นกินน้อยน้อยจ้า
ยายเอาเกลือใส่แล้วก็สิเอากระเทียมใส่ ยายก็สิแอนคั่นซะก่อนยายสิเอาหนังหมูใส่
หน่อไม้หลายพี่น้องช่วงนี้เอามาแปรรูปกิน
คั่นกินลองเบิ่งพี่น้อง คั่นลองคือกันล่ะ เอาหนังหมูใส่ นั่นยายก็สิเอาข้าวใส่ อันนี้ชูรสเด้พี่น้อง กระเทียมใส่หมดเลย
ใส่กระเทียมหลายหลายมันจั่งหอม คั้นจนกว่าสิเข้ากันพู้นเด้อพี่น้อง คั้นคือส้มหมูนี่ล่ะจ้า แต่ว่าอันนี้เป็น เพียงแต่เป็นหน่อไม้ซื่อซื่อ ส้มหน่อไม้เด้อจ้า บ่แม่นหน่อไม้ส้ม คั้นส้มหน่อไม้คือจั่งคั้นส้มหมูนี่ล่ะ
ยายคั่นซ้ำยายก็สิเอาแล้วพี่น้องบาดนี้เอาใส่อันถุงเอาห่อใส่ถุงนี่เนาะ ห่อใส่ถุงนี่มื้ออื่นเช้าก็กินพี่น้องมื้ออื่นก็สิกิน
คั้นได้ที่แล้วยายก็สิตักใส่ถุงพี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดห่อใหญ่ดอก พอดีเอาบักพริกใส่นำ บักพริกบ่อึดใส่หลายหลายพี่น้อง กัดกินโลดบัด มื้ออื่นก็กินได้เด้อจ้า เฮ็ดเป็นแหลมแหลมจั่งซี้ล่ะ นี่ ห่อส้ม ห่อส้มหน่อไม้ เบิ่งห่อของยายนิ่งล่ะ ห่อบักใหญ่หนึ่ง
มันจะอิ่มเร็ว
เฮ็ดกินเองจ้า เฮ็ด ลองเฮ็ดกิน
ทดลองเบิ่งพี่น้องมันแซ่บเฮ็ดอีก
หน่อไม้บ่อึดก็แปรรูปกินเอาพี่น้อง แต่ว่าใกล้สิเบิดแล้วล่ะช่วงนี้ จักหน่อยก็เบิดแล้ว มื้ออื่นก็กินได้จ้า เขยกินโลด แซ่บติดใจ มัด ใส่หนังหมูแซ่บๆ ลองเฮ็ดคือยายเบิ่งเด้อพี่น้อง แปรรูปอาหาร ส่วนส่วนผสมเรามันก็คือ อั่น คั้นส้มหมูทุกอย่างนั่นล่ะจ้ะ คั้นคือส้มหมูทุกอย่างแต่ว่ามันเป็นแค่ส้มหน่อไม้ซื่อซื่อ มื้ออื่นกินได้แซ่บพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า